And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of
สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ ซีซั่นที่ เก้าสิบสาม ซีซั่น Full Color สโมสรนะครับ ก็มาถึงโค้งสุดท้ายรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ มาดูสายล่างก่อนนะครับ คู่ที่ สามร้อยสิบสอง นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง สอง คู่เข้าแข่งขันที่ใช้แมนยูเหมือนกันนะครับ ระหว่างคุณพีซพบกับคุณเจมส์ไปดูกันเลยนะครับ ใครจะเข้าไปชิงเป็นคนแรก
สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ มาจากขับความลับ ลง บี ซี แอล มาหลายรอบแล้ว เพิ่งได้จะมาถึงรอบนี้ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจมส์ เอ็ม เจ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดู บี ซี แอล โปรไฟล์ของทั้งคู่นะครับ คุณพีซนะ ranking สามร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ ลงแข่งมา สี่ ครั้งนะครับ ตกรอบ แปด ทีม หนึ่ง ครั้ง รอบแบ่งกลุ่ม หนึ่ง ครั้ง รอบแรก สอง ครั้งนะครับ ส่วนคุณเจมส์นะครับ โอ้โห ประสบการณ์โชกโชนฮะ ลงแข่ง บี ซี แอล มาถึง ยี่สิบสาม ครั้งนะครับ ranking อยู่อันดับ แปด นะครับผม ได้รองแชมป์ สอง ครั้งนะครับผม อันดับ สาม หนึ่ง ครั้งนะครับ รอบ แปด ทีม หก ครั้ง รอบ สิบหก ทีม เก้า ครั้ง รอบแบ่งกลุ่ม สาม ครั้ง และตกรอบแรกไป สอง ครั้ง แต่ก็ยังไม่เคยได้แชมป์นะครับ ซีซั่นนี้น่าจะเป็นความหวังของเขาเลยครับผม มาดู line up กันก่อนนะครับ ฝั่งแมนยูของคุณพีซนะครับ ใช้ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับ คู่เซนเตอร์เคลาปิเก้กับลาเฟวาลานนะครับ แบ็กซ้ายเดนิสเออร์วินครับ แบ็กขวาอารอนวันบิซากาเนมยามาติสนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลาง สอง คน พอลสโคกับไบอันลอบสันนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกบูโน่ไฟนันเดสครับ คู่หน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ กับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ทางด้านแมนยูในแบบฉบับของคุณเจมส์นะครับ มากับแผน สาม สอง สอง สาม นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแผนนี้สำหรับแมนยูนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์ครับ เซนเตอร์ สาม คน เอริกไบยี่ ลาเฟวาลา แล้วก็ลุคชอนะครับ เราไม่เห็นแฮร์รี่แม็กควายทั้งสองทีม แบรนด์ลอบสันตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับ เฟส ซี เอ็ม เอฟ นะครับ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายไลน์กิกส์ครับ ฝั่งขวาเดวิดเบคแฮมหน้าต่ำสองคนนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดกับบูโน่เฟอร์นันเดสครับ คริสเตียโนโรนัลโดเป็นหน้าเป้านะครับผมอ่านี่น่าจะเป็นแมนยูคลาสสิกหรือเปล่าครับ
The
เบคแฮมขวาไลน์กิกส์ซ้ายนะครับ
utopian.
เกมเริ่มครับ
Sky is blue,
ทางฝั่งคุณพีทเขี่ยก่อนนะครับ
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
บุก จากซ้ายไปขวา มากับชุดเสื้อสีแดงนะครับเป็น โมเดลทีมเหย้านะครับส่วนฝั่งคุณเจมส์นะครับ บุกจากขวาไปซ้าย มากับชุดทีมเยือนแล้วยิงลูกนี้ก่อนเลยครับ
Surely this
เอาก่อนเลย หนึ่งศูนย์ ครับ คุณพีทจากคริส เตียโนเออไม่ใช่
Some of the best managers I played for insisted on starting games as he mean to go on.
บูโน่เฟร์นันเดส ครับ อ่าทักทาย
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
ได้ประตูก่อนเลยครับ ยัดเข้าไป พลิกหนีไบ ยี่ได้นะครับแล้ว หวดด้วยขวา
He really does look agile.
บอลติด ตกพื้นนิดนึงด้วยนะครับ
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
ยิงก่อนได้เปรียบครับ เริ่มต้นด้วย ดีครับ คุณพีท ดูอีกทีนึงนะครับ มุมนี้เนี่ยแตะหลบไบยี่ได้นะครับ เซนเตอร์สามคนนะครับ ฝั่งของคุณเจมส์นะฮะ ก็มีลุคชอนะฮะ ยืนเป็นเซนเตอร์นะครับ เอาละครับ การเข้าทำครั้งแรกก็เป็นประตูเลยครับ คุณพีทจากบูโน่เฟร์นันเดสครับ นาทีที่สามเท่านั้นเอง ครับ
Well, that has
มาดูจังหวะเกมเขี่ยวของคุณเจมส์บ้างครับออกไปทางด้านขวาครับริมเส้นครับเบคแฮมบูโน่ฟาร์นันเดสให้ที่โรนัลโดพลิกแล้วให้แร
Made things interesting. Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo. Now surely,
ดฟอร์ดโอ้โหยิงติดบล็อกวันวิสกาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งครับดาบสองเข้าไปเลยจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ
and the shot! Reactions in front of goal.
อ่านี่โรนัลโดพลิก
He just saw what was on.
ให้แรดฟอร์ดจะ ยิงไปแล้วนะ ครับติดบล็อกวันวิสาก้าแต่บอลมาเข้าทางโร
Our players like this guy almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions.
นัลโดครับซ้ำ เข้าไปเรียบร้อยครับดี นินสันหมดสิทธิ์ครับ
How quick handed is that?
เอาละครับมีโอกาสยิงไปคนละหนึ่งครั้งแล้วก็ได้ประตูคนละ หนึ่งครั้งเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
And that has added a whole new complexion to the game.
ครับจังหวะเขี่ยของ คุณพีทมาอีกแล้วครับโรนัลโดแรดฟอร์ด
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
ป้ายเข้าไปบูโน่โรนัลโด
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
ข้ามให้กับแรดฟอร์ด ข้ามสวย ครับ ยังเก็บได้อยู่ครับมาติส ยัดเข้าไปตรง นี้แรดฟอร์ดท้องไม่ขึ้นก็ซ้าย
And here's it's
สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห
Oh, beautifully dispatched.
มีกลิ่นไอตุตุครับคู่นี้ จะยิงกันถล่ม
There was no reaching that.
ทลายหรือเปล่า
Now that's what I call finishing, right in the corner.
<laughs> ไม่มีธงนะครับ จังหวะยัด สวนให้กับแรดฟ
He knew instinctively who was where.
อร์ดของมาติสนะฮะ
He didn't need to waste any time playing things up.
นี่ครับ เก็บได้ มาติส
That's a cracking goal.
จังหวะเดียวเลยนะครับเท้าซ้ายป้ายยัดไปให้กับแรดฟอร์ดแตะแต่งนิดนึงนะครับเข้าซ้ายแล้วซัดเลยฮะ เอาละครับสองประตูต่อหนึ่งครับ คุณพีชกลับมานำอีก ครั้งหนึ่งฮะแปดนาทียิงกันไปสาม
So we have a breakthrough.
ลูก
Now how will things develop from here?
มาดูจังหวะเขี่ยเล่นเร็วของคุณ เจมส์ครับออกไปทางด้านขวาเบค
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
แฮม เบคแฮม speed ไป
That's what he's paid to do.
ริมเส้นเบคแฮมมาเปิดเข้าไปโรนัลโดป้ายลูกนี้โอ้โหวันวิสกาสไลด์อะไรไม่รู้ครับแต่ยิงตรงตัวครับดีเนสันครับเซฟได้แล้วจะสวนทันทีครับแรดฟอร์ดให้โรนัลโดหลุดเลยวารานยังทันอยู่ครับข้างหน้ามีลุคช
Hoists it forward. Now the breakaway. He's got away.
อโรนัลโดแตะหนีลุคชอกระแสะลูกนี้กระแสะเจอกระสวยแล้ววาราน
And the flag has stayed down. Varane hard to emerge with the ball.
แย่งไปได้
That's a contest to keep an eye on.
แม่เกือบจะได้ประตูที่สามเหมือนกันนะครับคุณพีทแต่โรนัลโดอาจจะใช้ไปหน่อยเป็น best player ด้วยนะครับโรนัลโดของคุณพีทครับ เอาละครับคุณเจมาแล้วครับเบคแฮมบูโน่คืนเบค
Beckham.
แฮมครับเปิดโหม่งเกมเม่งเข้าไปเสาสองโอ้โหไลนัน
Beckham looking to get on the end of this.
กิกครับปีกขวาเปิด
Far too far and out of play.
ให้ปีกซ้ายครับแรงไปหน่อยฮะมงไม่ถึงบอลครับไลนันกิก เป็นแมนยูคลาสสิกนะฮะ เปิดมงจากริมเส้นนะครับกิกซ้ายเบคแฮมขวา
Scholes.
เอาละครับคุณพีทมาอีกครั้งหนึ่งโรนัลโดย้อนมาสโค ล็อบสัน ยัดเข้าไปแรดฟอร์ดมองหาโรนัลโดโอ้โหโดนลุมสองยังได้อยู่ครับบูโน่ฟาร์นันเดสโดนเฟสกระแทก
Here's Rashford. Bruno Fernandes finds himself eased off the ball.
แย่งกลับ ไปได้ครับแต่ว่าเปิดตรงนี้อ่ะยังแก้ไขได้ครับ
Cristiano Ronaldo.
ย้อนไปย้อนมาต้องแต่งบอลนิดนึงฮะบอลไม่ค่อยเป็นใจแล้ว ไหลตรงนี้ยาวๆเฟสไม่ทันครับวันบิซาก้าดักอยู่แล้ว
And it's played forward to base.
ออกไปใหม่ทางด้านซ้ายครับเดนิส
Bruno Fernandes tried to play it through.
เออร์วิน
Oh, Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was, was appreciated.
คุณพีท นี่เป็นการลงแข่ง บี ซี แอล ของ เขาครั้งที่ห้านะ ครับแล้วก็เป็นการเข้ารอบรองชนะ เลิศครั้งแรกเลยนะฮะ เป็นการเข้ารอบรองครั้งแรกนะครับถ้าชนะก็จะเข้าไปชิงเป็นครั้งแรกเช่นกันนะครับ
Beckham.
ส่วนคุณเจมเนี่ยก็ ลงแข่งมาโอ้โหอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ
Through the first period,
ยี่สิบสาม
quite a game here.
ครั้งนะที่ขึ้นตัวเลขให้นะครับผม
Here's Rashford.
แต่ก็ยังไม่เคยได้แชมป์นะครับได้รองแชมป์มาสองสมัยเข้าชิงไปสองสมัยนะครับ อกหักทั้งสองมาดู
And it's been taken straight back.
จังหวะนี้ก่อนครับแหมชิงสั้นๆกันพื้นที่แคบโรนัลโด ตีเสมอได้แล้วครับสองประตูต่อสอง
Well, this is a terrific show of resilience and spirit.
เปาะแปะเปาะ แปะเล่นสั้นๆในกรอบเขตโทษนะ ครับสุดท้าย
You love to see a team roll up their sleeves and force their way back.
ก็เป็นโรนัลโดครับยิง เข้าไปได้ เนี่ย
Superb.
ป้องกันบีบพื้นที่ได้ดีอยู่นะครับคุณพีทแต่ความ
An exhibition in how to finish with a minimum of fuss.
แม่นยำในการส่งบอลสั้นของคุณเจมส์ในพื้นที่กรอบเขตโทษก็ยังทำได้ดีนะครับนี่ ตรงหน้าหัวกะโหลกพอดีเลยครับและสุดท้ายเคาะในกรอบเขตโทษใกล้ๆกับจุดโทษยิงจุดโทษพอดีเลยนะฮะ เอาละครับคุณเจมส์ตีเสมอมาเป็นสองประตูต่อสองนะครับจากคริส เตียโนโรนัลโดครับ
This is quite a battle.
โรนัลโดของคุณเจมส์นี่เป็น
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show.
base player นะครับโรนัลโดของคุณพีช เนี่ยเป็นไอคอนยูเว่นะครับ แล้วจังหวะนี้แตะหลบแล้วเข้าไปอีกแล้วครับโรนัลโดคนเดิมเพิ่มเติมสกอร์ให้กับคุณพีชครับ โอ้สามประตูต่อสองครับจากคริสเตียโนโรนัลโดนี่เป็นโรนัลโดไอคอนร่างยูเว่ร่าง แจกฟรีนะครับของคุณพีชนะฮะ
Well, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
ร่างนี้ยืน ซี เอฟได้ดีนะครับ นี่แตะ หลบเหลี่ยมนะ
The finish was actually bang on too.
ครับ อ่า ก็เห็นแล้วนะครับว่าหลุดมานะครับ คุณเจมส์ก็เรียก เด เค อาร์ ออกมานะครับแต่ไม่ทันครับ ไบยี่ก็วิ่งตามมานะครับแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีฮะ เหลี่ยมได้สวยครับแล้วก็ยิงแบบเอี้ยวๆตัวเอียงๆตัวนะครับกึ่งๆปั่นนิดนึงนะฮะหนีมือ เอาละครับสามประตูต่อสอง
Well, this is what we've been waiting for.
ครับคุณพีชขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
จังหวะ เขี่ยออกซ้ายบ้างครับ กิ๊กส์กวาดเข้าไปด้านในติดวาลาน
bang.
เอาละฮะป้องกันจังหวะเขี่ยของคุณเจมส์ได้ครับคุณพีทอ่ะฉลับยังไปเข้าทางบูโน่เอาละคุณเจมส์โอกาสแก้ตัวแรดฟอร์ด
Cristiano Ronaldo, Rashford.
speed เข้าไปด้านในโดนกระแทกครับวันวิซาก้าแหมยังทำงานได้ดีครับวันวิซาก้าอ้าวจะจ่ายขึ้นมาก็ฉลับครับเอาแล้วอ้าวส่งให้ใครส่งให้แรดฟอร์ด
Cristiano Ronaldo.
เอาพลาดเลยครับแต่มีกันแค่สองคนครับแรดฟอร์ดรอจังหวะโรนัลโด
Rashford.
หลุดไปแล้วเอายังไงดี
Decent looking ball.
ลูกที่สี่มาไหมมาสิเอาไม่มา
Cristiano Ronaldo. There's a goal!
เฮ้ย
Oh, surely that deserved better.
ติดเสา เหลี่ยมนอกครับโอ้โหไม่ได้ลูกที่สี่ครับ
Cristiano Ronaldo has totally spurned another one-on-one for his team.
ดูฮะหลุดไปแล้ว ลุกชอนี่ถอด ใจแล้ววิ่งเหยาะๆเหมือนถอดใจ
This is costly waste.
โอ้โหแต่หลบปั่นหนีมือ เด เค อาร์ นะครับแต่ไปโดนคนเสาเหลี่ยมนอกซะงั้นนะไม่โดนมือ เด เค อาร์ ด้วยนะครับไม่ได้เตะมุมครับ ยังไม่ได้ลูกที่สี่ครับคุณพีทแต่จังหวะเกมเล่นงานคุณเจมส์ได้มีความนิ่งพอสมควรเลยครับคุณพีทแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับมาถึงตรง นี้
And here's Rashford.
ขึ้นอยู่กับคุณเจมส์ด้วยเลยครับออกซ้ายครับกิ๊กส์กวาดเข้าไปด้านใน
Giggs. That intervention was very necessary.
ปีเก้ดักอยู่ได้ครับ ป้องกันเกมรับก็ยังนิ่งอยู่นะครับบูโน่ฟาร์นันเดสโอ้ยชนกับเฟสครับเฟสคว่ำไปแล้วแต่อาจารย์ไม่ว่าอะไรครับบูโน่ฟาร์นันเดส
Matic.
เบิ้ลลูกนี้ยังพักอกเก็บได้ไหมบูโน่ฝั่งนู้นแย่งแล้วครับ
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดแรดฟอร์ดมีกันสองคนครับไม่มีปีกก็ต้องแหมเล่นกันสองคนโดนดักเลยครับวาลานอะระวังระวัง
Rafael Varane.
ออกบอลจากประตูต้องระวังด้วยนะครับเดาใจดักทางกันให้ถูก
Forward it goes.
สายโล่งครับแต่หักให้กิ๊กไม่ได้ครับวันวิสาก้าเบียดแย่งไปได้ครับล็อบสันล็อบสันยังไงข้างในครับวันบิสให้
Played back in.
แรดฟอร์ดพลิกโรนัลโดโรนัลโดสวยครับให้แรดฟอร์ดข้างในมีบูโน่เปิดเข้าไปถึงหรือเปล่าบูโน่ไม่ถึงครับ
Ronaldo plays it out to the flank.
ฉลับและเข้ามือของ เด เค อาร์ เข้าทำน่ากลัวทีเดียวครับคุณพีท
And it's Rashford.
จังหวะออกบอลจังหวะทำชิงได้ไวทีเดียวแต่ว่ามาถึงตรงนี้โดนสวนเลยครับบูโน่ฟาร์นันเดสทดสองนาทีครึ่งแรกครับไหลตรงนี้ทันหรือเปล่า
Now it's Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo.
ไม่ทันครับออกหลัง ไป
Goal kick.
เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับทดสองนาทีหมดไปแล้วหนึ่งนาทีเจ็ดวินาทีครับ อ่ะระวังระวังระวังอ่ะยังมีความนิ่งอยู่ครับในการจ่ายบอลยังมีความแม่นอยู่นะครับฝากไว้เบิร์นอ้าวยังได้อีกเพย์หนึ่งครับยังได้อีกโอกาสหนึ่งครับยังได้อีก
Scholes plays it forward. Cristiano Ronaldo
ประตูหนึ่งหรือเปล่าโรนัลโดมันโดนเบียดอยู่โรนัลโดยังไปต่อไม่ได้ครับเจอเพื่อนเก่าวารานอ้าวอืมจบครับโอ้ครึ่งแรก
going through. We hit half time.
ทำได้ดีกว่านะครับคุณพีซครองบอลเท่ากันก็จริงนะครับแต่โอกาสยิงมากกว่า
Hard Jim, and from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
นิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ สกอร์นำอยู่นะครับ
they
สามประตู
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ต่อสองนะ ครับ อ่ทางฝั่งของคุณเจมส์รู้สึก ว่าจะส่ง
that the next move will be pretty crucial.
เบบี้โกนะครับไมเคิลโอเว่นลงมานะครับ
So it's going to be interesting to see
ถอดบูโน่ฟาร์นันเดสออกไป
how the teams come out for the next period.
นะครับ ไอโอเว่นเล่น ไปหน้าต่ำเอ้าคว่ำไปเลยครับโอเว่น <laughs> ลงมาก็ล้มไปเลย
We're already back underway here.
ฝั่งของคุณพีทก็ถอดบูโน่ออกเหมือนกันนะ ครับส่งเบคแฮมลง
I'm sure the managers talk the talk.
มา ติดขามาติด ครับ
Now it's
แรดฟอร์ดยิงลูกนี้ ต้องเหลี่ยมต้องยิงเลยครับ
no routine save.
เข้าซ้ายยิงไว้ก่อนนะครับ
Rashford sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
จังหวะแรก เหมือนจะแทงแต่ติดฉลับนะครับโดนสกัดอยู่แล้วมาเข้าทางแรดฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งฮะยิงด้วยซ้ายเข้ามือของดีนเฮนเดอร์สันครับก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับเฮนเดอร์สัน ลูกเตะมุมของคุณเจมส์ครับเปิดปาดเข้าไป
Matic puts it away.
มงเคียวออกมาครับแถวสองมีมหาเทพเฟสครับออกไปทางด้านซ้ายกิกส์
Out to the left it goes.
กิกส์เปิด ด้วยซ้ายของของสวยๆโอ้โห
Giggs plays it.
โอ
Just couldn't turn it in.
้โฉบมามงเน่งๆเลยครับไมเคิลโอ
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
เว่นแต่ไม่เข้ากรอบ โอ้โหลูก เปิดของแรง กิกส์ ดูวิถีบอลนะครับความโค้งความพุ่งของบอลนี่น่ากลัวทีเดียวครับ เปิดโหม่งเกมมิ่งจากด้านซ้ายนะครับไมเคิลโอเว่นมงออกกรอบไปฮะยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับคุณเจมส์ ขึ้นทางด้านขวาบ้างครับ
Wan-Bissaka.
คุณพีท
Beckham.
ล็อบสันโอ้โหไปได้สวยครับ จังหวะต่อบอลให้แล้วไปให้แล้วไปทำได้สวยอ้าวอย่าไป
And here's Rashford. Oh, well intercepted, really not the danger.
ชม <laughs> ชมแล้วจ่ายพลาดเลย
Rashford.
เป็นโอกาสของคุณเจมส์ครับ โอเว่นเบิร์น
Ronaldo could complete a hat-trick here, Jim.
โรนัลโดรอจังหวะโอเว่นโอ้โหบอลปิ้นครับยังไปต่อได้หรือเปล่า
What do you reckon? I think he's got every chance, and he's got plenty of time too to get his third.
บอมออกไปก่อน เพื่อความปลอดภัย ครับจุดพลุ ไปลุคชอมงชงมา
And the way he's gone about this match, he looks very much like
ยังเป็นบอลของคุณเจมส์ได้บุกใหม่ กิกส์ ให้เฟส
uh, he could even end up getting more.
เฟสยัดเข้าไปข้าง
He's full of hunger and running.
ในครับโรนัลโดรอจังหวะพลิกฝากโอเว่นคืน
Oh, well deserved that had to be done.
โดน สกัดครับก็รอจังหวะดักอยู่นะฮะฝั่งของคุณพีทแล้วจะสวนเลยครับพอลสโคยัดไปครับโรนัลโดพักตอกส้นเอาละครับเบคแฮม
It's Cristiano Ronaldo. And it's Beckham.
เล่นครับแรดฟอร์ดครับโรนัลโดมาช่วยโอ้โหต่อบอลได้สวยทีเดียวครับสโคโดนปั๊มอ่ะบอลเข้าทางมาติสยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกวารานไม่ได้ครับ
And it's Cristiano Ronaldo. Scholes.
ต่อบอลทำชิงได้สวยครับแต่ตอนนี้จะโดนคุณเจมส์สวนเลยครับล็อบสันโอเว่นข้างหน้ามีโรนัลโดโอ้โหเงย
Owen. Still trailing. Change of fortune pretty sharpish.
เงยหน้า มองฟ้าเลยครับโรนัลโดเพื่อนจ่ายบอลไม่ถึง <laughs> มีการกดหยุดเกมนะครับเหลือสามสิบนาทีแรดฟอ
Rashford.
ร์ดโดนวาราน
Too strong, too strong for his opponent.
กระแทกครับมีเพื่อนมาช่วยโอ้โหสามคนลุมครับบอลไปถึงเฟสโรนัลโดให้แรดฟอร์ดครับ
Cristiano Ronaldo.
speed หนีวันวิซาก้าไม่ได้
Ball.
ไม่ยอมให้ผ่านเลยครับวันวิซา ก้าของ
Good stuff. This is better.
คุณพีทเล่นได้ดีทีเดียวครับ
Hope is just about Some of it, isn't it, Jim?
มีกดหยุดเกมแต่บอลยังไม่ตายนะ ครับ
Spot on, Peter.
ล็อบสันโอ้โหชิ่งสวยทีเดียวครับคุณพีทโอ้โหดีดลูกหลังมาโรนัลโดโอ้โหไม่งั้นแรดฟอร์ดได้หลุดนะครับดีที่แนวรับของคุณเจมส์ช่วยกันได้ดีอ่ะแต่ขึ้นบอลไม่ดีครับได้บุกใหม่ครับคุณพีทยัดไปติดล็อบสันล็อบสันแก้ไขได้ไหม
Cristiano Ronaldo.
ไม่ได้ครับเบคแฮมขโมยมาโรนัลโดข้างในแรดฟอร์ดออกมาแล้วก็ต้องยิงสิโอ้สี่ประตูต่อสองครับเอาเพิ่มจนได้ครับคุณพีท
Beckham gets it back. Rashford. Real chance! Better
โอ้โห คุณเจมส์เห็นแล้วนะครับว่าหลุดนะจังหวะนี้เนี่ย
Finishing doesn't come simpler than that.
เรียกเด เค อาร์ ออกมานะครับแต่ขายาวไม่พอฮะ
That is perfect goal. Well, considering he has a bit of a, a shoot onside policy, he was really aware that he shouldn't have picked up then.
เก่ง เซฟด้วยขานะครับ เดเค อาร์ แต่ลูกนี้ยาวไม่พอจริงๆ ครับ
It was both careless and costly for defence.
มุมยังมีเปิดพอที่จะให้แรดฟอร์ดยิงไปที่เสาด้านนี้นะ ครับเนี่ยโอ้โหเบียดเสาเข้าไป
His second of the game,
เลย
an eye now for a hat-trick.
ได้ประตูเพิ่มอีกหนึ่งประตูครับคุณพีชเป็นสี่ประตูต่อสองครับโอ้โห ทำได้ดีฮะมาถึงตรงนี้นะครับทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับ คุณเจมส์ต้องปรับทัพเพิ่มเติมนะครับมีปักจิซองนะครับโอ้โหแล้วเราไม่ค่อยได้เห็นใครใช้เหมือนกันนะครับสำหรับ full color แมนยูฮะเมมฟิสเดอปายครับลงมา <laughs> เอาละครับจะเป็นตัวทีเด็ดหรือเปล่าเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับเมมฟิสเดอปาย
So, time for changes on both sides, actually.
ฝั่งของ คุณพีทก็มี การเปลี่ยนเหมือน
It's going to be a double change then.
กันนะครับมาดูจังหวะเขี่ยของคุณเจมส์ก่อนครับ
That has changed the dynamics somewhat.
โรนัล โด ให้โอเว่น fake shot นิดนึง ม้วนกลับมาจ้าเอมาติดแล้วจะจ่ายกับโรนัล
It's a whole different ball game now, Peter.
โดก็ฉลับครับบอล
It's a test of how they manage affairs from here.
ออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของคุณเจมส์ครับ ลูกเตะมุมนะครับ เอาใช้เป็นเมมฟิสเดอปายเลยครับปาดเข้าไปด้านในโอเว่นโขกโหนิดนึงแม็กทูเม เน่มงเคลียร์มาอ้าวเข้าทางปืนเบคแฮมครับพักแต่งแล้วซ้ายโอ้ติดบล็อกเบคแฮมฝั่งนู้นครับไบยี่ต้องเคลียร์ไบยี่เคลียร์ไม่ได้โอเว่นยังไงเดอปายไหลไปตรงนี้ติดลูกนี้เข้าไปเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดเอาละครับได้ประตูที่สามมาแล้วครับแล้วเป็นประตูแฮตทริกของโรนัลโด
Tries to get it clear. Well, that always looked the likely outcome.
ฝั่งของคุณเจมส์นะครับ
Cristiano Ronaldo is the obvious danger man here, and yet he's afforded way too much freedom.
ดูว่า บอลมัน ไบยี่ แหมตั้งไบยี่ขึ้นมาหม่งด้วยใช่ไหมจากลูกเตะมุมนะ ครับแล้วบอลมาเข้าทางเมมฟิสเดอปายนะ
He's gifted that goal. His reputation should have been warning enough for him.
ครับ ได้แอสซิสต์ ไปด้วยนะฮะ เอาละครับสามประตูต่อสี่ไม่แน่ครับ
He's made it three.
ตีตื้นมา
Quite the day at the office for him.
เวลายังพอ มีครับเหลือประมาณ
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
สิบ เจ็ด สิบ แปดนาทีครับ แต่ดู จังหวะ เขี่ยของคุณพีทก่อนครับแรดฟอร์ดคืน
What a display.
เบคแฮมมา
What a play.
แตะชิปลูกนี้โอ้โหยังเหนือเลยครับผม
It's one! Goal!
โอ้โหเหนือกว่านี้ก็เชียงรายนะครับโอ้โห
Smooth as a
โอ้แล้วร่างนี้ทรงผมโมฮอคอย่างเท่หืม โอ้ย ดูความนิ่งของแกครับ
Terrific audacity.
เนี่ยโอ้โห
Just gorgeous skill. Oh, look, the keeper didn't know whether he was coming or going in the end, and he just got lost.
ชิปเล ย รู้ว่า เหมือนคุณเจมส์เนี่ยจะเรียก เด เค อาร์ ออกมานะครับชิปเน้นๆเนื้อเหนือเลยฮะ ดูอีกทีนึงครับเดวิดเบคแคมนะครับ ตักโอ้โหน้ำหนักพอดีเป๊ะเลยฮะ ติดปลายเล็บของ <laughs> เด เค อาร์ นิดนึงนะครับ หรืออาจจะไม่โดนปลายเล็บเลยนะครับอาจจะโดนขี้เล็บ โอ้หนีไปอีกครั้งหนึ่งครับเป็นห้าประตู
So the lead now is two.
ต่อสามครับโอ้โหความหวัง ของคุณเจมส์กลับ
Look, this position ought to convince them to increase their lead.
มา กลับกลายเป็นคุณพีทดึงความ หวังออกห่างไปอีกนะครับโอเว่น
I think they should uh, be really positive about this now, Peter.
ไหลลูกนี้โรโรไม่ได้ครับมาติสดักได้ อ่าคุณโอเว่นเอ้ย <laughs> คุณพีท
Lack of accuracy.
คุณพีทมาครับ
He's got options out wide.
เอามาติสมาดักด้วยนะครับนี่โอเว่นอยู่นี่ <laughs> โรนัลโดจะเปิดแฉลบครับมาติสเอาแล้วครับเอาแล้วครับดูการต่อบอลโอ้โหเหมือน
Cristiano Ronaldo.
รู้ฮะ
Get the pass he's looking for.
บังคับปักกีซองไปดักตรงนู้นเลยนะครับคุณเจมส์แล้วไหลตรงนี้เดปายไม่ได้ครับ
Memphis Depay.
ไปยาวไปหรือเปล่าลูกชอเติมขึ้นมาสวยครับแรดฟอร์ดเบิร์นปักกีซองยัดไปเมมฟิสเดปายให้โรนั
Here's Depay.
ลโดโอ้โหโดนปั๊มสองคนครับเป็นแซนด์วิชครับ
He's in, surely. Ronaldo showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
<laughs> ไม่ ไหว โดบอกไม่ ไหวครับ เหลือสอง ลูกครับไม่ถึง สิบนาทีอ้าว จับบอลไม่ดีครับเคดัดปีเก้โอเว่น
Oh, that is asking for trouble.
ส้มหล่นครับเรียบร้อยเลยสี่
Goes for goal!
ประตูต่อ
Really well taken goal.
ห้าโอ้โหการออกบอล ที่ผิดพลาดของดี
Just one in it now.
เนเดสันครับ
The game takes on a whole new complexion.
ให้เคลัดปีเก้นะครับดูจับบอลยาวครับโอ้พลาดเลย
A momentary lapse in spirited lead.
โอ้โหแล้วคู่ต่อสู้อยู่ ตรงนั้นนะครับ โรนัลโดกับโอเว่นครับเสร็จเลยฮะ โอ้โหเอาละครับกลับมาตาม หลังอีกหนึ่งลูก
We have got ourselves a game here.
เหมือนเดิมครับคู่นี้ไม่แน่ ไม่นอนแล้วครับ
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
เสียง นกหวีดยังไม่เป่า หมดเวลา นะครับสู้กันต่อไปคุณเจมส์คงคิดอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่รู้ไปแล้วครับ
They only need one more chance. Patience is key.
<laughs> อ้าวไปชมแบบนั้นก็เสียบอลเลยครับเมมฟิสเด ปายออกไปทางด้านซ้ายครับ
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
แรดฟอร์ดแรดฟ อร์ดวิ่งหน้าตั้งกันมา สามสี่คน ครับข้างในมีครับแรดฟอร์ดไหลตรงนี้โอเว่นเข้าฮัตลูกนี้ไม่เข้าโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับโอเว่นคือก็มีโอกาสเยอะมากนะครับไมเคิลโอเว่น แต่ยัง <laughs> เพิ่มสกอร์ให้กับคุณเจมไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้โหออกกรอบไปแล้วเวลาจะหมดแล้วด้วยนะครับเหลือประมาณสองนาทีนิดๆครับ
Wan-Bissaka tries to get it forward quickly.
บอลยาวๆครับโอเว่นฝั่งนี้ล็อบสัน ให้
Tries to dink it in.
บอลยาวแรดฟอร์ดไม่ ถึงครับติดบาย
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ยี่มงเคลียร์มา กำลัง จะครบเก้าสิบนาทีครับโอเว่นคริสเตียโนโรนัลโดครับโดนบังให้โอเว่นโอเว่น ดวลกับเออร์วินเออร์วินเก็บได้ครับดีเนสันก็บอ
He spotted the run and played him through.
มไปก่อนครับกลางสนาม
Away from immediate danger.
ล็อบสันอ้าวแต่เป็นบอลของคุณเจมส์ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง เมมฟิสเดปายเรียบร้อยครับ
Memphis Depay. And the shot!
<laughs> ห้าประตูต่อห้า แม่ เจ้าโอ้ตัวทีเด็ดจริงๆ
We thought it was over!
ครับเมมฟิสนี่
It's all square once more!
<laughs> โอ้โห ดูการวิ่งหาช่องของเขานะครับ
Simple finish in the end. What do you think, Jim? It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting starts.
โอ้หนุนขึ้นไปหมดเลย ครับทั้งวา ลาน อือ หื อ วาลานกับปี เก้นะครับหนุนขึ้นไปหมดก็เป็น
They knew, and yet they didn't read that.
จังหวะที่
They paid the price and deserved it.
เออร์วินได้บอลนะครับเซนเตอร์ก็เลยเดินขึ้นสูงไปนิดนึงนะครับพอโดนดักแล้วโอ้โหไหล
So all square with almost no time remaining.
แล้วหลุด แต่เวลายังไม่ หมดนะครับห้าประตูต่อห้าโอเว่นเป็นโอกาสของคุณพีทครับ
Oh, great ball!
แล้ว เบคแคมเบียดเบียดบังบังมุดมุดโอ้โห สู้ลุกชอได้ อ้าวแล้วจานไม่ให้ฟาวด้วยนะครับเป่าหมดไปเลย
It is going to be thirty more minutes. No winner after ninety.
โอ้โหจบที่ห้า
Yeah, no daylight between these two sides, but I have to say neither side really did enough to find a winner.
ประตูต่อห้าครับคุณพีท ขาข้างหนึ่งเนี่ย ก้าวไปชิง ชนะเลิศแล้วนะครับ
They just cancelled each other out.
แต่คุณเจมาทำได้จากเบบิสเดอร์ปายครับ
Oh, ninety
โอ้ ยังไม่จบครับคู่นี้
Couldn't produce a winner, and we have extra time.
เก้าสิบ นาทีเสมอกันไป ห้า ประตูต่อ ห้า นะครับ ยิงกันไป สิบ ลูก ยังไม่จบครับต้องต่อเวลาพิเศษนะครับ และถ้าเกิดยังแหมยังชนะกันไม่ได้นะครับ ก็ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับซีซั่น Full Color เก้าสิบสาม นี้นะครับเอ่อเริ่มแข่งมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็ยังสามารถใช้แมนยูได้อยู่นะครับ สายบนรอบรองเนี่ยก็เป็นการพบกันระหว่างเชลซีกับแมนยูนะครับ คู่นี้ใครชนะนะฮะก็ไปพบกับ เชลซีของคุณวีโต้นะครับ หรือไม่ก็เป็นแมนยูของคุณโตนะครับผม อ่ะแต่ต้องผ่านนัดนี้ก่อนให้ได้นะครับ Full Color ของซีซั่นเดือนใหม่ ซีซั่นมีนาคมนะครับผมเราก็จะไม่ได้เห็นแมนยูนะฮะเพราะว่าคนใช้แมนยูเยอะมากนะครับผมก็จะแบนแมนยูไปนะครับ
Into extra time we go. Beckham.
แต่ซีซั่นนี้
Rashford. It's
ยังไม่จบ <laughs> โอ้โหยิงดุโคตรดุเลยแรดฟอร์ดไม่
Oh, the ball's come loose.
ได้ครับแม่
Cristiano Ronaldo.
โอ้โหโอกาสของคุณพีซครับจังหวะแรกในการต่อเวลาพิเศษนะครับ
And it's Memphis Depay. Rashford. Piqué battles to win it back.
เอาไปเอาคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับแรดฟอร์ดหาตัวฝากครับปีเก้โอ้โหหนุนขึ้นมาครึ่งสนามเลยครับเบคแคมล็อบสันโอเว่นข้างหน้ามีแรดฟอร์ดครับล็อบสันเบิ้ล
Owen. Timely intervention.
อ่าระวังครับวาราน แก้ไขครับแก้ไขแหมวิ่งไปคนละทางนะครับแรดฟอร์ดจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เอาจ่ายไปติดพวกเดียวกันเองครับเป็นโอกาสของคุณพีชอีกครั้งหนึ่งครับเบคแคมไอที่แรดฟอร์ดโอ้ยสายตัดหลังโอเว่นครับวิ่งย้อนหลังไป
Matic.
โอ้โห
Memphis Depay.
แล้วโอกาสของคุณเจมส์ครับเมมฟิส เดอปายให้ช่องนี้ครับแรดฟอร์ด
Has he picked him out? That's not going to make it.
เบิ้ลจังหวะเดียวจะให้กับโอเว่นนะครับ ก็ยังประคับประคองรูปเกมได้ดีทีเดียวนะครับคุณพีชส่วนคุณเจมส์ก็ยังเล่นในรูปแบบของตัวเองได้คงเส้นคงวาอยู่นะครับทีนี้ก็ โอ้โหดูยากแล้วครับใครจะเข้าไปชิงฮะเพราะตอนนี้รูปเกมดูสูสีกันแล้วก็สกอร์เท่ากันด้วยนะครับ แต่เพิ่มเติมนะครับตอนนี้เห็นได้ชัดว่าทั้งคู่มีความระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับ
Matic.
ผ่อนเกมเร็วลงบ้างเล็กน้อยนะครับผมคือแหมพลาดไม่ได้นะครับวันทูครับแรดฟ อร์ดข้างในมีครับปาดเข้าไปโอเว่นเข้าฮอตโอ้
Needs to be good here.
ไม่ได้ครับแม่
Reached the halfway point of extra time.
ไม่ได้ ประตูเพิ่มครับคุณพีชเข้าทำได้ดีนะครับแต่จังหวะสุดท้าย
Plenty of potential for a final twist in this game.
โอเว่น เหมือนจะพลาด
I think there's bound to be some late drama in the final fifteen minutes of this, I think.
หลายครั้งแล้วนะ ยัง ผลิต สกอร์ให้ ไม่ได้นะฮะ เอาละครับมาชมในครึ่งหลังกันต่อเลยครับ
Exhaustion, physical and mental.
ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับครึ่งแรก
Will we find a winner?
สลับฟังกันบุกนะครับ เหมือน ว่าโรนัลโด
This has been enthralling.
stamina จะหมดนะครับไปเล่นเป็นปีกนะฮะ
So what do the last fifteen minutes have left?
ปากีซอง ครับ ทันหรือเปล่าอ้าวยังทันครับยังไม่ออกครับเปิดเลยเตียกายิงลูกนี้ <laughs> Bicycle kick overhead kick จักรยาน kick ครับโอ้ยจักรยานอากาศมอเตอร์ไซค์อากาศครับโอ้โห
Finish of absolute joy! The comeback is complete!
ดูปากีซองฮะโอ้ผมก็นึกว่าจะย้อนไปที่โรนัลโดก่อนนะครับไม่ย้อนครับเปิดเลย
Out of this world.
อื อฟาดลูกนี้ครับเหมือนกับตะกร้อหน้าเน็ต
Terrific improvisation and execution.
โคตรสวยดูฮะบอลยังอยู่บนเส้นนะครับเปิดลูกนี้เหมาะเจาะเลยอื ไม่ล้ำอยู่แล้วครับเพราะบอลอยู่ตรงริมเส้นนะครับแล้วแตะเข้ามา
So we have a breakthrough.
เอาแล้วครับเป็นฝั่ง ของคุณเจมส์
Now, how will things develop from here?
นำบ้างครับ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
เอาเป็นฝ่าย ตามบ้างครับคุณพีชจะแก้ไขยังไง เสียบอลไปแล้วครับจังหวะเคลียร์
he's always the number one contender, and he's done it again.
โอ้เตะอัดหน้าไปหนึ่งทีครับโอ้เมมฟิสเดอร์ไป
Brushed off the ball there.
โรนลโด stamina หมดนะฮะต้องประคองนิดนึงครับโควต้าตัวสำรองหมดแล้วหรือเปล่าล็อบสันเอาแล้วครับเป็นโอกาสของคุณพีชครับแรดฟอร์ดโอเว่นแรดฟอร์ด
McTominay. Rashford.
โอเว่นสั้นยังได้อยู่ไม่ได้ครับชันแลบ โอ้เวลาเหลือ เจ็ดแปด นาทีครับ เห็นโอกาส เป็นเกมบุกของคุณเจมส์ครับโอเว่นฝั่งนี้ก็มีแรดฟอร์ดคืนโอเว่น
Hoists it forward. Now it's Owen.
แรดฟอร์ดจะไปแล้วครับปิเก้ประคองอยู่
He's got away.
โอเว่นไม่จ่ายอะโอเว่นไม่จ่ายโอเว่นยิงเองนะครับพี่โอ้โหเจ็ดประตูต่อห้าครับ
Has a
โอ้โอกาสเยอะมากครับ แล้วก็ทำประตูที่สองได้จริงๆครับไมเคิลโอเว่นฝั่งของ
Should do it! Within sight of the finish line.
คุณเจมส์โอ้โหดูคุณพีซก็
That really is quite fabulous.
บังคับปีเก้ดักแรดฟอร์ดอยู่นะฮะ มันมีตัวเดียวมันก็ต้องเลือกเลยครับว่าจะบังแรดฟอร์ดหรือว่าจะวิ่งหาโอ
All his own doing. Owen showed real composure there. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely flub the finish?
เว่น ถ้าวิ่ง หาโอเว่นนี่คุณ เจมส์จ่ายให้กับแรดฟ อร์ดทันที นะครับ โอ้น้ำสองลูกเลยครับคุณเจมส์
Not him.
โอ้โหเวลาจะหมดแล้วครับต้องเร่งนิดนึงครับแรดฟอร์ดเบิร์นเข้าไปด้านในเบคแฮม
Well, that has changed the dynamic somewhat.
ให้แรดฟอร์ดติด บายี่ยังจะ ประคองได้ไหม
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
ได้ไหมโอ้โห แต่ละคน stamina หมดแล้วนะ ครับแล้วเป็นโอกาสสวนของคุณ เจมส์จะมาอีกหนึ่ง ดอกถ้าได้อีกหนึ่งดอกนี่คือปิด job ทันทีนะครับโอ้โหโรนลโดแรงหมดแล้วครับโรนลโดให้ตรงนี้โอ้โหสวยทีเดียวครับแต่แรดฟอร์ด stamina หมดครับไม่ไหวยังวิ่งไม่ไหว โอ้ย
McTominay,
กำลังจะครบหนึ่งร้อย ยี่สิบนาทีจ่ายไม่ถึงกองหน้าครับทดศูนย์นาที
Varane gets it out.
โอ้ play สุดท้ายแล้วครับโอเว่นโอ้โหจะเอาเพิ่มครับโอ
And here's Owen.
เว่นยังไป
Gets the better of his man.
ต่อได้ โอเว่นข้างในมีโอเว่นจะไป
Room for a shot.
chop ลูกนี้ซ้ายยิงติดบล็อกโอ้โห โอเว่นจะ chop เข้าไปด้านใน
Forward it goes.
โอ้จบเลยครับแม่
And that's it.
โอ้ต้องยอมรับว่าคุณพีททำได้ดีมาตลอดทั้งเกมนะครับเกือบตลอดทั้งเกมนะครับแต่
What a night, what a comeback. That is how to respond to adversity. Truly deserving winners.
ว่าคุณเจมส์
Your reflections then, Jim?
มาฮึด ในช่วง สุดท้ายของการต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังนะครับมาได้สองประตูนะฮะแล้วก็เป็นช่วงชี้ขาดของคู่นี้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับเป็นฝั่งของคุณเจมส์นะครับทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศครั้งที่สามของคุณเจมส์นะครับจะทำสำเร็จได้หรือเปล่าในครั้งนี้นะครับจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้สองครั้งเข้าชิงนะครับผมก็อกหักได้เพียงแค่รองแชมป์นะครับส่วนคุณพีซนะครับผมสู้กับคุณเจมส์ได้สุดมันนะครับซีซั่นนี้มาถึงรอบรองก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ